สวัสดีครับคุณแนะนำตัวเลยฮะ
ชื่อมินนะครับกันตพัฒน์กุลาสาครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีมาจากมหาสารคามครับ
ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาก็บ่เคยหักไผซ้ำนี้ ทุ่มให้เมิดความหักที่มีเจ้าคนนี้เป็นคนสุดท้าย
พี่มินเนี่ยผมก็ได้ติดตามแล้วก็แบบเคยเข้าไปแบบใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับเคยเห็นผลงาน cover อย่างเงี้ยมันได้ลมมากๆ
อารมณ์เพลงดีมากค่ะแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆรู้สึกว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป
มินอ่ะเป็นคนที่ทำให้จ๊ะอินกับเพลง
ให้ถามแน่คนจังเจ้ามันมีบ่ หัวใจ สิเลิกกันก็ได้บอกกันแน่ก่อนไป หัวใจเจ้ามี อยู่บ่
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ทีมที่จะได้ คุณมิน เข้าไปสู่สังกัด ได้แก่
เป็นเรื่องแล้วฮะ
นี่คือมหากาพย์ มหากาพย์มาก
ๆผมอยากได้แบบเนี้ยมาเติมเต็ม สิ่งที่ขาดหายไปคือการเป็นศิลปินนั่นเองครับผม
ถ้าเกิดเป็นการพูดไม่ได้ถามโดยแบบกระแทกเสียงเขาถามแบบถามด้วยความเสียใจอ่ะมันเป็น inner ที่มันออกมาจากข้างในจริงๆแล้วมันรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติแล้วพี่เขามีความเป็นศิลปินสูงมาก
คือถ้าได้มาอยู่ในทีมอ่ะ พี่ว่าทีมพี่ก็ ไปได้ไกลแล้วมินเองก็เฉิดฉายแน่นอนค่ะ
เอาแล้วนะคะนี่คือความหนักใจ
ใช่พี่
สุดๆเลยไม่ใช่แค่ของคุณคนเดียวยังเป็นเพื่อนๆคุณที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
เลือกมาไว้ในใจบ้างไหมฮะคุณมิน
ก็ก็ก็มีอยู่ครับ
มีนะ
มีอยู่ครับ
และทีมที่ คุณมิน จะเข้าไปอยู่เพิ่มเสียงเพลงนั่นก็คือทีม
อาจารย์แซกนี่แหละ
เวียนวนอยู่กับคำว่าหัก บ่ฮู้สิไปจังใด มันหาทางออกบ่ได้ โอ้ยเจ็บ เก็บความรู้สึกไว้ในอก น้ำตาตกแต่เศร้าหอดคำอยากสิถอนหัวใจ
หนูร้องเพลงดีขึ้นขึ้นมาก ร้องดีจนคิดว่า ใครแอบเอาใส่เครื่องจูนไปที่ไมค์หนูหรือเปล่า มันแทบไม่ต้องประดิษฐ์ไม่แทบไม่ต้องแต่งเสียงอะไรเลย
คุณมินคุณร้องเหมือนมันง่ายๆเลยนะเหมือนมันง่ายๆแต่มันไม่ง่ายเลยการร้องมันช่างฟังแล้ว สบายๆแต่รู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องราวที่คุณเล่าให้เราฟังอ่ะมันมันดีมาก
วันนี้ฟังมินแล้วชื่นหัวใจที่สุดเลยลูกเสียงเขาอ่ะมันมันเข้าไปบาดเข้าไปลึกในหัวใจจริงถ้าสมมุติว่ามินร้องเพลงอกหักแล้วคนอกหักฟังเพราะว่าถึงตาย
เป็นคนที่บ่ถูกฮักถึงว่าสิฮักเขาจนเบิดใจ น้ำตาก็ซอยบ่ได้ ฮักให้ตายก็เป็นได้ สำนี้ เป็นได้แค่คนแอบฮักถึงว่าสิฮักเขาคักแน่อีหลี บอกเจ้าของอย่าเฮ็ดเกินหน้าที่เป็นได้สำนี้ละคนนอกสาย
เพราะฉะนั้นวันนี้มินไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับออมหรอกเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับที่คนที่เหลืออยู่นี่คือคู่แข่งที่น่ากลัวของพวกหนู
ละคนนอกหัวใจ
ใครจับพวกเขาคู่กัน
วัยรุ่นส่งเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไป ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด
ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยมั่นใจกับแกหรอกครับเพราะว่าทรงแกเหมือนไม่ไม่ค่อยสบายจริงในวันนี้ครับผมแต่พอร้องออกมาแล้วเกินคาดของผมที่ผมคิดไว้เลยครับผม
เขามีความเป็นศิลปินมากค่ะแล้วเหมือนเราดูคอนเสิร์ตพี่เอมหาหิงจริงๆอ่ะมันดีมากค่ะภาพรวมคือโอเคมากเลย
ที่ฉันไม่มีไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้าน
เป็นเพลงเร็วที่ทำให้จ้าแบบ ดังเต้นตลอดอ่ะคุณคือวันนี้คุณทำได้ดีดีจริงๆชอบคุณมากๆ
ที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตา
เราไม่ได้เสพความสนุกอย่างนี้มานานมากเหมือนอยู่ในปาร์ตี้มาเสิร์ฟให้ถึงหัวอกหัวใจเลยอะตั้งแต่ขึ้นมาหลายๆคนเนี่ยคุณปังสุดเลยนะแล้วคุณใช้เวทีได้คุ้มสุด
วันนี้การ control ในเพลงเร็วเนี่ยก็ถือว่า ก็เป็นมือโปรเป็นแทบจะไม่มีที่ติ
เอาสร้างสร้างสร้าง
บางอย่างที่มินนำเสนอไปมินอาจจะชอบ แต่กรรมการอาจจะไม่ชอบก็ได้ครับแต่ว่า มินเชื่ออย่างหนึ่งว่า ความเป็นลูกทุ่งไอดอลต้องทำได้ทุกอย่างครับ
Perform คุณดีมากคุณไม่สนใจว่าจะมีคนดูไม่มีคนดูแต่คุณใส่เต็มร้อย
บ่ได้เป็นหินที่บ่มีความรู้สึก ทุ่มเทใส่ใจลงไปก็ยังบ่ถึงใจ ของเจ้า
มันมันดีไปหมดในทุกๆจุด
ถ้าเศร้าหัก
ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรจริงๆ นุ้ยนุ้ยแค่จะลาออกจากคอมเมนต์นะฮะ เมื่อกี้ป่ากระซิบข้างๆเลย
ว่า
ลูกมันดีมาก ป่าไม่ต้องการอะไรแล้ว ป่าอยากจะลาออกจากวงการแล้วเนี่ย
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
ไม่ผิดหวังจากที่คาดหวังมา
จนต้องแสดงอาการของหัวใจมันถูกรุกรานจนเป็นแผล บ่เศร้า ที่ทนอยู่ก็ย้อนหักเจ้ามันหักคนที่บ่ปากบ่แม่นว่าบ่ฮู้สึกจนต้อง
คือการเล่าเรื่องของมินมันมีมิติมากเลยอ่ะมันมันดึงเราเข้าไปอยู่ในนั้นได้การเล่าเรื่อง
การของหัวใจ ต้านทานย้อนว่าแผล
การรู้สึกว่าเฮ้ยมินคือผู้ชายคนหนึ่งที่ทรมานจริงๆโดยเฉพาะ
มัน ลึก ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่า
ท่อนที่ ร้องว่ามันทรมานอ่ะ
น้ำตามันไหลมาบ่เศร้าเลยต้องแสดงอาการของหัวใจมันถูกรุกรานจนเป็นแผล
ถ้าหากว่า คนที่เขาเป็นนักเรียน เขาสามารถทำหลายอย่างดีกว่าเรา
บ่เศร้า
เราก็ไม่ควรพูด
ที่ทนอยู่ก็ย้อนหักเจ้ามันหัก
และวันนี้ ก็ไม่อยากพูด ในเรื่องของข้อผิดพลาดสิ่งที่มินทำอ่ะมันประทับใจมากลูก
คนที่บ่ปากบ่แม่นว่าบ่ฮู้สึก เลยต้องแสดงอาการของหัวใจมันเกิดต้านทานย้อนว่าแผลมันลึก ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่น
เมื่อไหร่ที่คนเก่งอวดเก่งเราจะไม่มีโอกาสเห็นคนเก่ง
ว่าปึก น้ำตามันไหลมาบ่เศร้ามันอดเอา
วันนี้คนเก่งไม่อวดเก่งเราเลยเห็นคนเก่งครับ
บ่ไหว แล้ว ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่าปึกน้ำตามันไหลมาบ่เศร้า ที่เสียเจ้า มันเลยทนบ่ได้ คือจังเกวียนบ่มีไม้คำหน้างำลงใส่ขี้ดิน คือจังนกตายตกย้อนฟ้าปีนแค่ได้ยินคำว่า
มินเป็นคนที่เราไม่ต้องสงสัยในความสามารถของของมินเลย
บ่ได้ฮักกันแล้ว บ่บ่สมกันแล้ว มีแต่แนวเหม็นกุยไปหนา
คือมินมินทำได้ดีในทุกๆครั้งมินเก็บรายละเอียดของการร้องเพลงของมินอะ
กักขังมโนไว้
ได้จนรู้สึกแบบว่าเออคนนี้ร้องเพราะ
ดนเติบบ่สั่งว่าก่อนสิมา จะ เว้า ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดหนี้หักเขานี่อยู่คนละกำฝ่าย
มินก็มีความเป็นมาตรฐานของมินค่อนข้างสูงแต่มาตรฐานของเขาอ่ะ
งอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนา
มันสามารถเร่งเครื่องได้มากกว่านี้อีก
นองใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงค้นใจฟงปลิวหายไปตามปอง
ชอบมากชอบน้อยก็สะกดคำว่าชอบครับ
ความหักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า
มีเอกลักษณ์มากเลยอ่ะ
ไม้ใบบอนยังแน่นอนกว่าใจเจ้า
พอร้องเพลงนี้แล้วรู้สึกว่า มันเหลือๆ
ผิดที่เฮานั้นคิดไปไกล
จริงๆแล้วควรจะหยิบอาวุธที่มันหนักกว่านี้อีกสักนิดนึง
อวดเป็นพญา ตาส่องมองไกล
เพื่อความสาแก่ใจ
ว่าสิได้เป็นคู
ในการฟังของคนที่แบบว่ารอจะฟังอยู่เข้าใจไหมฮะ
่มันมา ย แต่นกเจ้าบินใจเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำฝ่ายขี่ขางอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงค้นใจฟงปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้อ
แต่พอฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยกำลังมันเหลือ
ง
อืม
มิน
บินไป คือ นกเจ้า
และอันดับที่สาม ที่จะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาท คนคนนี้ทำคะแนนไปได้สองร้อยห้าสิบสามคะแนน ก็คือ มินกันตพัฒน์ครับ รับเงินรางวัลไป สามหมื่น บาท นะครับในอันดับที่สามของลูกทุ่งไอดอลซีซั่นนี้